คิดเขาได้หลายอยู่บ่
ก็กินได้แน่อยู่
กินได้แน่อยู่ดอก
เออ
กินได้แน่อยู่
แต่อยู่นี่ก็ยังมีเอื้อยมีคุยอยู่หั่นก็ซ้ำ
ลางเทื่อก็แซ่บ ลางเทื่อก็
บ่ไปอยู่หั่นก็เฮาซ้ำเฮาทิ่มพ่อไว้ผู้เดียวคือเก่า เพราะว่าอยู่พุ่น ยามแลงก็พ้อกันยามเช้าก็มีแต่ไปเฮ็ดงาน
แม่นแล้วนี่ทำงาน
ของงานน้อย
แต่ก็ส่งนั่นส่งนี่เขาเดึกดื่น
โดด ใส่ วันศุกร์หันกับไปนอนอุบล2 คืนพฤหัสศุกร์
ในงานด้วย
กลับมา ศรีเกษมันมา ตัวบ่ได้ไปใส่บ่ตัวบ่ได้มาดูไอ้พ่อ
เฮาไปอยู่เฮาไปหน้าเฮาไปหน้าเฮาลบมาเฮาไปเที่ยงเฮากินแล้ว
อ๋อ ตัวกินข้าวยังนี่ เออ
เฮากินแล้วแล้วเฮาก็มาพาเราไปอาบน้ำ
บ่ตัวบ่มีหยังตัวก็บอกไอ้สาวเฮาเสียนี่มาให้บ่มีหยังดอก มื้อนั้นเฮาบอกไอ้สาวเออไปซื้อนั่นซื้อนี่ไอ้สาวมันซื้อมาให้เฮาบอกว่าเออบ่มี
แล้วก็เอาไข่
เออ
ปลาทู ปลาทูหนึ่ง
เออปลาทูนึงไข่นะเฮาให้หมูโตเอาให้หมูโตไว้กินกับเด็กน้อยมันยังดอกเมืองกันไป
หาอยู่
ปลาดุกให้พอ
อืม
เออ ไข่กับเมืองกันไปที่ไข่ที่นี่
กินได้แต่ปลานั่นล่ะ
ไข่ก็เล็กหน่อยที่กินกับปลาทู
เออ
ไก่ก็กินบ่ได้อิหยังก็กินบ่ได้คันเนื้อก็เนื้องัวมันกินได้
แม่น เนื้องัวกินกับบัวมีดี
เฮาก็ไปอยู่ไป อันนี้บ่ด้นเที่ยงแต่ว่าเอาข้าวเที่ยงให้เรากินเฮาก็มา
กะอีอะไรมันก็ยังอยู่อีวิ
อืม
<coughs> ก็มัน อีวิมันก็กินได้สุดอย่างกินไข่ยังบ่ขลำเนาะ
ได้ นี่ก็ ลูกก่อนนะ เบิ่งลูกมันตื้อ อาบน้ำให้แล้วมันตั้ง
เออมันอยู่เสร็จแล้วพ่อ
เงินแล้วพาก็โง่ไปเฮ็ดให้กินบัดเฮ็ด
ก็ผัวมันไปใส่มาใส่ได้แน่อยู่บนเนาะหรือใครแน่ล่ะเมี่ยง
เออบ่ทันอันนี้ดอกย่างกับเพกกับเพกมันก็ไปใส่เบ็ดใส่หยังเนาะ
เออ ใส่เบ็ดกับเมืองเดือนอยู่คืนก็เหยียบกันแท้มือนี่ยัง
งานจังซั่นน่ะเฮาก็บ่อยากให้ไปดอกเฮาย้านล้ม
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เป็นอีกยากอีก
อย่างนี้ก็
รอบสองรอบสาม
ย้าน แล้วก็เอาบ่ฮู้ได้สิบอกมัน
บ่แม่นมันก็ว่าบอกอยู่แต่ว่า ช่วงนี้มันตกของปีของมันอย่าเพิ่งให้มันไปใส่มาใส่
อืม
มันสิฟังบ่ล่ะบัดนี้
มาอยู่ ก็นั่นล่ะ
คือตอนนี้หมอนี่มันตกปีของมันแหละคือมันไป
บัดนี้ นำปีมันบ่อันนี้เนาะ
แม่นเออปีมันบ่ดีมันไปไสมันก็ยาก
วางหันกันยาพอมันมา
อืม
ว่าสิมาเอาลูกไปบวชเขาบวชอีหยังดอกบวชหลายๆคนภาคอยู่ทุร้อนถึงหยังนี่ล่ะ
เออ เออบวช เออน่ะบวชในหลวงกันละ
วันนี้พอดีมาขาลูกบ่เศร้า
อืม
ก็เลยบ่ได้ไปบวชมันยางบ่ได้
เออ เออ
นี่ก็โพมปลาไม้เท่าว่างใหม่ๆบาง
เออ เนี่ยป้าแม่เฒ่าจะได้ให้มันไปหาใส่เป็นใส่หยังมึงไปก่อน
โอ้ย เฮาก็บ่อยากให้ไปดอกหามเฮาย้านล้มอีก
แต่มันอยากไป
เออแต่มันก็ไปเองมันบัดนี้ไปตัดหญ้าอยู่หน้าน้องอยู่ตู้
เอา มันก็หมอบอกเพื่อนหมอก็อยากซอยอยู่แต่ว่าก็บอกหมอว่ามันมึงเจ้าของไงเป็นมาอีกมันหนักกว่าเก่าอีก
น้องไปพอเรื่อง อืม โอ้ย
มันเติมอีก
มันก็ตื่มแล้วเว้ยมันลำบากแล้วเนาะเฮาบ่อยากให้ไปดอกบ่อยากให้เฮ็ดบ่อยากให้หยังแต่บ่ฮู้เราสิบอก
เออ ให้มันดีก่อนให้มันดีก่อนให้มันดี
ก็ว่าซั่นล่ะ
เพราะว่าปีนี้เป็นตกปีของมันมันเว้ายาก
โอ้ยแว่นตากูอยู่ไส
โอ้ยไสน้อพอเอ้ย
หม้อตา
หม้อตา
อายไปใส่ละอาย ก็ไปในบ้านนอน ฮะ อ๋อ เอาขึ้นหน่อยบอกก็มีเอาขึ้นหน่อยให้
ฮะ
ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย
เงินหน่อยวัน
ไปวงเลยนี่เลยมองเลยนะให้ไปอยู่หัน
โอ้
ไปอยู่หุ่นบ่
บ่ดอก
มันไกลห้องน้ำ
บอกกระตอบกระตอบกระตอบที่เอา
บ่อยู่นี่ละ
อยู่ดีก็อยู่ดีเอาจบอยู่ดี
เอออยู่นี่ <laughs> บ่เป็นหยัง
อย่าไป
ก็มวน
ซั่น
หาเสียเงินเสียทองหลายมีซื้อ
เออ
ของอยากของกินมาให้กิน
เออก็ซื้อไม่กินก็โอนไม่กินก็บอกอยากกินยังก็ให้บอก
เออน้องก็คือว่าให้เอื้อยอยู่พอ
ก็สั่งก็บอกเออนี่บอกก็คุยกับอีสาวโทรมาอีสาวอยู่ว่าจังไดพออยู่จังไดก็ถามข่าวถามข่าวอยู่แต่ว่า ตอนนี้ลงมามันปิดไลน์มันก็โทรมาทั้งปุ่นเขาก็ลงไปทั้งปุ่น
นั่นก็โทรมาประจำนั่นน่ะ
เอามอไซค์มาเพิ่นเอารถใหญ่ไปเพิ่นไปสองคนกับลูกเพิ่น
อืม
ก็เลยยากไปต่างคนต่างไป ก็เพิ่งมาแต่อุบลแต่ว่าวันเสาร์นี่
แล้วมันจะงานเว้ย
อยู่
ทั้งวัน
ศรีสะเกษมันก็ม่วนนี่หรอก
เอ้า
โตมันเที่ยวทางเที่ยว
แล้วมันงาน
กลาง
เที่ยว
นะเว้ย
คืน
ที่นี่อาทิตย์หน้าก็แล่นมาอุทุมพรอีก
อืม
เกือบซุมื้อ มาวัดประชานิมิตรบ่องพอไปรับเสด็จพระเทพ
เฮาไปเฮาก็ไปบ่โดนดอกเฮาย้านเราหิวข้าวเฮาก็โง่มา
อ๋อกินข้าวก็กินไม่น่าไม่ยากเนาะนี่ยัง
แล้วงามคือไปคือเฮาก็เอาขนมมาไว้ให้เราย้านเราเมื่อย
วันนี้กับข้าวกับน้ำโตเขามีอยู่บ่คนเด็กน้อย
หือ
เด็กน้อยมันกินหยังพอมีพวกไข่พวกหยังเหมือนหรอบ่นี่ไหน
นั่นแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
มันแล้วบ่
อืม พอหยัง
พอดีว่า วังหินเฮายางไปซื้ออยู่ ในร้านค้าเพิ่นละว่าบ่มีตอนเฮาไปซื้อไข่เพิ่นว่าไข่เป็นแผงบ่มีเพิ่นก็เลย
อืม
เอาไปซื้อแผง ไว้ให้
อืม อืม
แล้วมันก็กินหลายคนเนาะบ่ยังดอกภาษาเด็กน้อย
อืม มันหลายคน
เออ เดี๋ยวสิถามอีสาวไม่ดอกว่า
เข้าๆออก
เวลาอีสาวมันไป
อีวีผัวอีวี
เออ
อีโบ
เออ
อีบิวหมอที่
เออ เออ
หมอผู้ใหญ่
เออ
ลูกมาว่าหมอผู้ชายก็มาเข้าโรงเรียนทุกพี่
เออก็ดีอยู่ดีอยู่
เออ
แบบนั้นนะมึง หลานมึงเรียนไม่ที่ใช่ไหมเดี๋ยวสิเคลียร์ดอกมันยังดอก
อืม มึงเอาสั่นตีเลี้ยงเป็นสั่นตี
อีพ่อก็กินแต่ปลา เด็กน้อยนะกับเมืองเด็กน้อยมันกินง่ายกินไข่ทอดไข่มันก็แล้วดอกเด็กน้อยซุมื้อ
เออมีใครมีหยังมาก็
เออ
กินเล็กน้อยนะมันกินบ่ยากดอกมันหยังมันก็ให้มันกินมันก็กิน
กินง่าย ปลากระป๋องก็กินได้เนาะเออ
กิน บ่ได้เลือก
เขียนมาไว้ให้บ่หยังดอกเฮาสิได้มา มันก็สิเบาแรงโตนะเฮาก็บ่อันนี้ เอื้อยกับเมืองพอให้กับจังซั่นล่ะ
บ่เบิ่งเฮ็ดจั่งใดเว้ย
ก็อยู่นี่ครับอยู่ม่วนก็อยู่ถ้าอยู่บ่ม่วนก็บอกลูกสิมาไปพาไปศรีสะเกษนั่นล่ะ
แต่ว่าคันเบิ่งตี
อยู่ได้
อยู่ม่วนบ่ล่ะพ่อ
ให้ม่วนมันก็บ่ม่วนแล้ว
เอ้า
บ่
คิดจาก
มันก็คิด
ลูกต่อคุณมันงานมันหลาย
เออ ก็คือลูกทำผลงานหลายก็อยู่พี่ละ
ให้ม่วนมันก็บ่ม่วนดอก
บ่พออยู่ได้ก็อยู่พออยู่ได้ก็อยู่มันบ่มีหยังบ่ได้
บ่ พออยู่ได้บ่บ่ม่วนนั่น
ก็อยู่ไปส่ำนั้นล่ะ
เออก็อยู่ส่ำนั้นเอื้อยก็ไหวบ่หยัง
บ่ ไหวอยู่
เอื้อยทั้งเอื้อยทั้งอ้ายมึง เมื่อ ก็อยู่นี่มีน้ำมีนวลก็อยู่กับเฮาอยู่ก็อยู่กับเฮาจ้อยแฮง ได้กินข้าวก็บ่แซ่บกินข้าวแต่กับมื้อใดก็ปลาดุกอิหยังปลาดุกอบปลาดุกปิ้งไงมันก็เลย ตัวนี้มันได้ซดน้ำบัดอยู่กับเฮาสิเฮ็ดซดน้ำเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นยามมันคาวเนี่ยอยู่นี่เอื้อยหมู่แต่กับเขาถูกเออ
อืมแจ้งแล้วสดน่ะ
ไปอยู่เฮาต้มหมูให้ซดยังบ่ซดน้ำหมูเฮา
อันนี้
มันบ่ถูก
ว่าหมูผิดเฮาก็บ่ค่อยหันให้เรากินดอกด้นๆจังแกงจืดให้เรากินเทื่อนึง
เด้อต้น เออ
เพราะว่าเขากินปลาหลายก็ย้านเราเบื่อ
แม่น
เออย้านเราบ่อยากก็เลยเปลี่ยน
บ่กับปลาแหน่ปลาแหน่เห็ดแหน่เนาะ
แต่ป้านั่นสินะไปทางป้านั่นล่ะหลาย
แม่น
เออแต่เฮ็ดคันแม่นอ้ายเราไปจังซี่ก็ ได้แกง
อืม
เฮ็ดปีนี้ก็บ่ค่อยออกคือซุปีว่าผลดีอยู่แต่เฮ็ดบ่ค่อยออก
บ่
อือ ซุปีไปโน่นได้ก็ได้ไปโน่นได้ก็ได้ปีนี้บ่ค่อยมีบ่หลาย
เห็ดบ่ค่อยหลาย
อืม
ว่า
เฮ็ดก็แซ่บดอก
น่าแกงเห็ดก็แซ่บอยู่พุ่นว่า
แซ่บอยู่คันเฮ็ดดอกเฮ็ดร่วมแซ่บอยู่ ออกบ้านนู่น แกงกินแล้วก็ว่าแซ่บอยู่
บ่แกงเห็ดบ้านเฮาเขาหามาก็เป็นตานี่เชื่อใจได้อยู่
อืม แต่
มันเฮาก็เห็นเห็ดอยู่ศรีสะเกษเฮายังบ่กล้าซื้อเด้ <laughs> เฮาบ่เฮ็ดเฮาย้านถือเห็ดเบื่อ
เฮา ก็ว่าเฮาเชื่อใจลุงล่ะเพราะว่าลุงเราอันนี้ประจำ
เออ อืม
บัดนี้แกงแล้ว เฮาก็เอาข้าวสารใส่ข้าวสารใส่แล้วบ่พอสุกแล้วเฮากินเองเฮาก่อน
อืม
เออเฮากินเองเฮาแล้วเฮาจังเอามาให้พ่อกินบ่แม่นเฮาเอามาให้พ่อกินเลยได้หำ
อืม
เฮาก็ตัก เอาน้ำมันเต็มถ้วยหน่อยเขาขายหวานนี่ล่ะ
อืมอืมอืม
เออเฮา ป้งให้มันเย็นแล้วเฮาซดเลย แต่ว่าคันมันเป็นหยัง น้ำมันเออถ้วยซ้ำนี่ล่ะ
อืมอืม
นี่ล่ะถ้วยซ้ำมื้อนี่ล่ะ
โอ้ได้กินหมกปลาหมกหวงตัวอีแม่
เต็มถ้วยเออ
อืม
ป้าลุงเราไปอันนี้สอนเอามาไป
อืม
เฮาก็กินเบิ่งมันก็หลายเติบอยู่ดอกว่าคันแม่นมันเป็นหยังมันต้องฮู้เรื่องละเฮากินถ้วยน้อยหนึงปานนี้เฮาก็ว่า
ข้าวเบื่อก็ใส่ยานางน้ำดิ บักเงาะบักเงาะให้เอื้อยปอยกินได้กับเงาะกับไอ้ลำไย
เออใส่อันนี้
มันกินได้หรอก
ปอกให้
กินได้อยู่ดอก
ได้เรากินได้อยู่
กาแฟ
อืมกาแฟ
กาแฟกับตัวกินได้ไปกินได้ไม่ยังดอกซื้อมาให้กินน้ำกันนั่นล่ะ
ใส่กาแฟ
กาแฟ
พูนกาแฟ
แต่เราเมื่อยกลางเว้นเขาก็ส่งให้เราเตรียมน้ำร้อนส่งให้
อืม
ไปเนาะมันลุ่งเลยเนาะ อันนี้ เราก็ว่าเออ
โต๊ะหาหยังหาจานหาหยัง
กินเบิ่งเออเขาจะหาถ้วยใส่มางอยละ
เอาจานก็ได้จานถ้วยเท่านั้นก็มา
จานลุงหนึ่งบ้านเนี่ยนะ
เออบ่ทันต้องใส่หลายใส่แล้วก็กินได้หน่วยสองหน่วยเท่านั้นละผู้เฒ่า
เอาถ้วยหน่อยดีกว่าเนาะ
เออส่วนนั้นก็เอามาบ่เป็นหยัง
อย่า อย่าไปเอาถ้วยเขา
เราเป็นหยังดอกเดี๋ยวเราล้างให้เราล้างส่งคืนดู
บ่เป็นหยังเราก็ล้างคือเก่ามันสิเป็นหยัง
เป็นหยังเราบ่ได้ว่าหยัง เดี๋ยวเราสิไป
เอา เอาถ้วยเข้า
เราหามีดแหลมมาบ่เห็น อ่ะ กินเบิ่งนั่นละบ่เป็นหยังดอก
เอา กิน ไปกินมื้ออื่น
เอาใส่
บ่
แล้วก็
พอ หน่วยสองหน่วยก็พอ
เขาก็อยากเข้าไปอยู่คิดว่าหมู่โตมันยาก
ยากแล้วต่างคนต่างยาก
ต่างคนต่างมีงาน
จากที่เสริมก็อยู่พุ่นอยู่กันอยู่ผู้เดียวอยู่แต่ว่ามื้อนั้นก็แล่นนำครูบากันมื้อนั้นก็พา พระไปส่งซองสังฆทานบ่หรอ เฮาก็แล่นจนบ่ใคร
อืม
เสริม
อยู่กันล่ะที่เสริมนั่นก็ได้
ก็เสริมเขาก็มีงานของเขาคือกัน
เนาะก็ยากบ่เนาะ
หมุนอยู่กันล่ะ
เมียเขาบ่ทันได้ย้ายเขามาบ่
มันได้อยู่ได้เซา
บ่หลีอยู่บนพุ่นแหล้ว
งามอยู่
พอเอากับมักลำไยบัดนี้ หมด
นี่ก็รับปอกเองนะกันเนาะ
หมดบ่
เอาออกแล้วหมดมันอยู่ในอันนี้
โอ้ยมันสิกัดกูแล้วมันสิเข้าหูกู
บ่กั ดหมดอยู่ซ้ำนั่น กินน้ำได้ อันอีหยังก็ปากบ่แห้ง
ฮ้อนติ
ลูกอมฮ้อนยังเซากินอยู่บ่ยังกินอยู่
ทุกมื้อ
เอ้า โอ้เฮาบ่ฮู้เฮาถูกหัวเดี๋ยวบ่อีสาวอันนี้เอ้า
มื้อละ10มื้อละ15
พูด ตอนแรกว่าเซาให้กิน ที่กิน
เจ้ากินจังได๋เราอยากกินเนาะ
เนาะ
พอปากเราแห้งแล้วว่ะ
อืมอืมอืม
เอาลูกอมมาแหน่
อืม
ก็ไปซื้อมาให้เรา
อืม อืม หวานบ่ล่ะพ่อ
หวาน
เออ หวานก็กินหลายๆ กินซ้ำกินได้อะล่ะ
กูอยู่ศรีเกษก็ม่วนอยู่
อืม
กูคิดนำหมู่มึงแล่นพู้นแล่นพี้
ก็แล่นที่คือเห็นนั่นติ
ก็งานมันหลายเนาะ
บางเทื่อก็ถิ่มพ่อไว้ผู้เดียวก็สงสารพ่ออยู่
แม่น
คืออยู่ผู้เดียว ออกมานั่งหน้าบ้านก็บ่มีไผแล้ว เพราะว่าอยู่เมืองเขาอยู่ไผอยู่มันเด้
เขาก็อยู่เรือนไผเรือนมันเนาะ
แม่นเขาบ่ได้มาสุงสิงบ่ได้มาย่างมาเว้ามาหยังคือบ้านเฮาเด้ ต่างคนต่างอยู่เขาก็เฮ็ดงานกันตื่นเช้าขึ้นเขาก็ออกไปเฮ็ด ยามแลงเขาก็กลับมากัน
อืม
เออมันเป็นจังซั่น
อืม
อืม
คนในเมืองเขาก็จั่งซั้นเนาะเว้ย
อืม เอาปล่อยเพิ่นอีกหน่วยหนึง นี่
เขาก็ออกไปเฮ็ดงานเฮ็ดงาน
กินได้กินได้เออ กินได้แซ่บกินค่อยๆกินเออเอื้อยปอกให้ นะ บอก
มันตรงนี้คือเป็นหนังวะ
เออบ่เป็นหยัง
อืม มันก็งามอยู่ดอกเนาะฮะ
อืมงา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 ม
ถ้วยน้อยโพดหมดมันสิมา
โอ้คือเราของมันสิมา เอาผันบ่เอาถั่วใหญ่มาให้เนาะ
<laughs> เออส่วนใหญ่ก็ต่างได้ตัวโตเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องใหม่ก่อนพ่อ
เดือนหยังอัน
เดือนเก้า
เดือนเก้าเดือนเก้าเดือนแปดเดือนเก้า
ครั้งแรกครั้งแรกอันนี้ค่ะไอ้ที่เดือนค่ำนั่นเดือนเก้าแล้ว
เดือนเก้าแต่เดือนทางนอกเขาเดือนแปด
เออ เดือนวันที่นี่ยังเดือนแปดอยู่
เดือนแปด
แต่เดือนค่ำนั่นเป็นเดือนเก้าแล้ว
อืม เข้าพรรษา ช่วงนี้ก็มีแต่งานสังฆทานที่
อืม
บ้านได้มันได้มุนนี่ปุ๋ยที่
มันจะสังฆทานสิ
อืม
คือไงน้องหมากับบ่แม่นเปิดวันที่อาทิตย์ที่8นี่บ่วัดบ้านคือไง
บ่ อืม
คือวันเดือน
อืม เอาอีกบ่เลยปองให้เลย อืม
ว่าไหวแล้วต้องเว้นกับพ่อเรา มือขอกิน
อืม แซ่บบ่ล่ะพ่อ
อืม
เออ เลยปอกให้
พอละพอละกี่ลายมันย่อยบ่ได้
เออเอา
อย่างนี้อืด
<laughs>
เรามาคิดสงสารลูก แลนปูนแลนผีแท้แลนเฮ็ดให้กิน โอ้สิไปอยู่ไหนล่ะ
เออก็อยู่นี่ละคันซั่นบ่หยังดอก เอื้อยก็บ่ได้ว่าหยังเราก็ถามความสมัครใจของพ่อ
บ่ เออ บ่ได้ว่าหยังใด
เออบ่ได้ว่าหยังเอื้อยก็บ่ได้ว่าหยังก็ถาม
เออ อันนั้นที่ว่าเฮือนน่ะว่าเฮ็ดอยู่สวนพอมันเข้าห้องน้ำพื้นง่ายเฮาว่า แต่พอบ่อันนี้ก็ นี่ก็ได้
ต้องรอกเสียงงกเสียงหยิบไป
เขาเอา เออเสียงอกเสียง
ครับสวัสดีครับ พี่พอกินข้าวกันยังอะน่ะ
กินกับป้าที่ห้องเว้น แกงป้าที่ป่าตอนแรกก็สิแกงป้าได้สิ
นั่งลงนั่งลงมันบ่ถั่วกินข้าว
กินเงาะ
กินเงาะ เอาให้ร้านพลหน่วย
มาเอาดอกมันเหนียว
บ่
กินดอกแล้วกิน
อีเมโตนั่นดิ
เหนียว เขาเงาะน้ำพอเฒ่าว่าลูก
เอาถ้วยบ่ละต้น
เอาให้พลหน่วยพอเด็กหน่อยมันเองได้เออ
หำหน่อยก็พอได้ถือเนาะ
พอได้ถือ
มันสิเอาแถวกัดเด้เขาฉีดยาไง
เขา
มันจะปอกให้ มันนี่แม่ปอกให้
นี่ล้างมือ โอเค เอา นั่นเอ้ยสิเทน้ำให้
อ่ะ
พอเทไร
มาเราล้างมือลงมา
เออล้างตรงนี้นะล้างเองรถเออ ปืนล้างที่บ่ถือใจ เป็นหยังบ่สบายบ่
ไม่ไหวเอาเปลือกไปทิ้งข้างนอกไปลูกเอาเปลือกไปทิ้ง
แตงโม เพิ่นกินอยู่บ่พ่อกินอยู่ แตงโมหรือเศร้าจะกินเหรอ
เอามาให้กินเราก็บ่กินหรอกหำแตงโม
บ่เศร้าจะกิน
เราอยากแล้วเมียดูเรากินน้อย
อ๋อ อ๋อกินน้อยๆเอา
กินหลายล่ะ
แตงโมก็บ่กินกล้วยกล้วยก็บ่กิน
ของแล้วว่ากล้วยก็บ่กิน
บ่กิน
อาจารย์อือ
โอ้ยกินเท่าน้อย
กินเทื่อน้อยเออ
กล้วยก็กินน้อย
มันกินเวลาเป็นมามันลำบาก
หน่วย แต่กินละน้อยน้อยๆกินกันละหน่วยหน่วยละหน่วย
ต้อง
อีพออาบน้ำ
เออตะกี้จัง
อาบแล้ว
ตะกี้จังน้ำมาตะกี้เรากินข้าวกับกล้วยดีอยู่บัดนี้เราอืดท้องเราแล้ว
กินกล้วยกับแตงโมอยู่เฮากินกล้วยกับแตงโมอยู่พักหนึงเออ
น้องก็ไก่แม่ที่แล้วเขาก็กล้วยกับแตงโม
ก็ได้กล้วยเราก็ย่านอืดแล้วเราก็กินเล็กน้อยเรากินอยู่ดอกแต่เรากินน้อย
นั่นนะ
ละหน่วยละหน่วยสองหน่วย ย่านมันอืดเราอ่ะ
แม่น
ไอ้ตัวว่างงานก่อนสิลงไปอยู่นำถ้าบ่ว่างก็บ่ไปแล้วคือ
ว่างแล้วเนาะว่าง
ว่างก็อยู่สิทำเห็นนี่ล่ะถ้าคิดจะไปอยู่กับลูกก็ไปก็ถ้ามีหยัง หามันก็ยังอยู่ผู้เดียวอยู่หั่นล่ะวนอยู่หั่นล่ะ นอกจากเสาร์อาทิตย์เมียมันมาจากอุบล ตอนนี้เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็หยุดเพิ่นก็ไปบ่ได้ไปนำเพิ่นเพิ่นก็ไปขายของเพิ่นอยู่บ้าน ตอนนี้ก็เลยมาประชุมก็เลยมาหนีนำ
แล้ว
มาแวะเมืองอีพอ
แล้วมาแวะเมืองอีพอ
เออแวะเมืองอีพอ
มื้อนั้นเอื้อยพาเราไปหาอีแม่ที่อีแม่แล้วก่อนน้องชายแล้วว่าโอ้น้องจอยแท้อีแม่เราบ่เห็นหง เรานั่งห้องไห้
ยังไปเอามาหมาก่อน
มื้อนั้นมึงพากูไปเหือนไป
ไปหาอีแม่ พาไปหาอีแม่ที่พาไปหาพี่สาวเจ้าที่พอ
กูไปนั่งอยู่
เพิ่นนั่งอยู่เลย
อีแม่แล้วก็กอดน้องแล้วก็ห้องไห้ เอาซ้ำว่าเอาคนเฒ่าไปห้องไห้ใช้กัน
ต้นนั้น80เท่าไหร่ล่ะ
อีแม่92
92 สอง
2 ถึง 3อย่างประมาณ
นี่แปดเขาเลย
80ก็92ก็ซ้ำอีแม่อยู่บ้านสำคาพุ่นแหล้ว
แล้วตาแล้วบ่
มั่วละซื้อยามาไปตอนแรกพาไปตัดแว่นหมอเพิ่นก็ว่า มันสิเป็นต่อว่าให้เพิ่นไปหลอกเพิ่นก็บ่ไปบัดนี้ไปหาหมอก็บ่ไป
เฒ่าแล้วก็เราบ่ไปแล้วอีแม่คือกันแล้วว่าเฒ่าแล้วบ่ไปหรอก
เก็บสงสัยไปหาเก็บเงินคนเฒ่าละ
ไส
ได้ตู้
อ๋อบ่เป็นหยังก็
เออ เก็บเงินคนเฒ่าบ่ทันได้แล้ว คนตายอีกอะผู้แน่งี่เง่ากับ
ไปล่ะ
เจ้าคือเก็บเงิน ทั้งเงินคนเฒ่าทั้งเงินอันนี้พร้อมกันว่าบ่พร้อมจังได๋เนาะคนตายมา เก็บเงินผู้สูงอายุบ่แล้วมันก็ต้องเก็บพร้อมที่เนาะของมีคนตาย
บ่พร้อมให้เฮา ก็เฮาโอนให้แกวัน600สมาคม
อืมแม่นอยู่
เฉพาะพอพงผู้เดียวก็300
โอ้
สมาคมหมู่บ้านบ้าน
ขอ
หนองไผ่
คงใต้บ่
แม่น
ตายมือใดล่ะหามือนี้หรือมื้อวาน
ตายมื้อนี้ตายมื้อนี้
โอ้ตายมือนี้
มันมาจากคนบ่ฮะ
บ่ที่แกส่งข้อความมาหาว่าให้จ่ายสมาคม สมาคมบ้านหนองหมาที่เฮาเข้าสมาคมเฮาก็จ่ายเขาที่
อืมสมาคมบ้านที่พอสมาคมบ้านสมาคมตำบล
สมาคมบ้าน ตำบล
ทั้งบ้านทั้งตำบล
ทำส้มตำไม่พอบ่
บัดนี้ก็ใช้กับสมาคมคนเฒ่าที่เขาเก็บอยู่นั่นก็อีก200พอ
เออ
กัน200ที่เฮาจ่ายเขา
บางครั้งมันต้องจ่าย400ติเพราะว่าบ้านก็
600โอ้จ่ายไปแล้วโอนแล้ว500
พูด 500
พอเพิ่นเข้าบ้านหนองไผ่บ้านหนองขาม
เออเออบ้านขามอีก
ของตำบลบ้านหนองมา
โอ้ย 500-600พู้นแล้ว
มันหลาย มันหลายบ้านเนาะ
อืมหลายมันเข้า บ้านขามนำ
มานี่ไผละสิเบิ่งเมีย
หมู่เฮาก็นำบ่แต่ในบ้าน
มันไปจังได๋แล้วแต่มันตายไว้เถอะ
เราพาลงพานี่มั้งตกน้ำตกหยังบ่ฮู้แล้วบ่ทันได้เว้าไปแต่ถามกันอยู่ว่าเป็นจังไดล่ะ
โอ้ เฒ่าแล้วบ่ได้
บ่
บ่ทันเฒ่า
คนหนุ่มคนแว่นเป็นน้อง
คนนี้เป็นน้องของเฮาได
งง
เป็นน้องเลยให้อยู่แล้ว
เป็นน้อง
แต่เพิ่นมักน้ำแน่นี่นะไปกินแน่ลงแน่
กินน้ำ
ลงน้ำลงน้ำใต้บ่
บ่ทันฮู้
กินเหล้านี่ล่ะ
กินเหล้า
ฮู้แต่ว่ากินเหล้าไปทั่วทีป
ไปทั่วที
แกกินเหล้า แกสิย่างเข้าร้านค้าดู
แต่เมียมันนั่นไปละสิเบิ่งเอาว่า
เนี่ยมันเป็นผู้ป่วยติดเตียงมันตกตึก เขา
ตกตึกแล้ว
ใครสิเบิ่งมัน
เขาว่ามันตกตึกมันเฮ็ดงานก่อสร้างนะป้าไปเฮ็ดกับผัวมันนั่นล่ะ
จะคุยไกลแล้วที่เมืองก็ ที่ศูนย์นั่นตัว
เออว่านั่นล่ะ
ส่วนได้กับแม่เขาที่สิมาเบิ่งเอา
แม่มันสิเบิ่ง
แม่ก็สิมาเมืองก็มีอยู่
นางจอย
มี
แต่ไม่จอยสิเบิ่ง เนาะ ลูกพ่อจักคนเหรอฮึ
สองคนบ่พงบ่อีผู้หญิงนำมีผู้หญิงนำหมดบ่
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้ชายสองเป็นสาม
พ่อ
แกก็แข็งแรงอยู่ในป่าแกก็ย่างหากินเรา
แม่น
แกย่างเข้าร้านค้าทุกเช้าทุกเช้าเลย
แต่ว่าเวลาเอาหลายก็ลงแหน่
อืม
ลง ที่ลงแต่ที่เกตพุ่นติ
อืม
ค่อยๆมามันบ่ไกลดอกแต่ว่ามัน บ่คือสมัยตะกี้ซุมื้อรถมันหลายรถมันหลาย
รถมันหลายอืม
แต่ค่ำเขานี่
ไปกูยาเอากลับคำด้วยหาเว้ย
ห่วยเทื่อนึงปีนั้น วางอีแม่อยู่เฮาก็
ไปกลับคำก็แล้ว
ก็โลเครื่องเนาะ
ขับรถ มาหาอีแม่บัดนี้ไปมื่นอยู่หม้องสภาเก่าเขาเฮือนอาโทน
น่ะ ผ่านปี
เข่าแตกกางเกงขาดนี่ตาบนี่กางเกงขาด <laughs> มื่นล้ม มื่นล้มขี้ไคลน้ำทางปูนนะหม้องเลี้ยวนั่น
ก็จะสั่นตัวว่า ฝนตกมันมาหาพ่อวังหันเฮาก็ว่าคันฝนตกก็จะมาทางหาเว้ย
ฝนตก บ่ว่าหันเฮาก็ไปบ่เปียกอยู่นะเฮา
เห็นฝนตกแล้วเฮาก็บ่อยากให้มันขี่ รถ
ช่วงนี้มันฝนหาช่วงนั้นฝนมันทีแห้งเฮาก็โทรมาถามอยู่
ฝนมันคือ
ไอ้อิหยังนั่นผู้เพิ่นก็โพสต์ขึ้นอยู่ว่าฝนตกนี่บางวันนินทามันก็ว่าฝนตกก็เลยว่าฝนตกฝนบ้านอยู่บ้านตก
โอ้เดี๋ยวต้องได้ต้น ต้นเอ้ยเอาน้ำมาน้องล้างมือนะต้น็
ก ฮู้ข่าวในบ้านนำเพิ่นนั่นล่ะ
บ่เฮาคือเห็นวังโตมาแต่อีพ่ออยู่ฝุ่นน่ะ
อืม
มาค่ำๆมาฝนตกแห้งๆโอ้เฮาก็บ่อยากให้ขี่รถตากฝนขี่รถกลางคืน
อืม
ไปเอาน้ำมาล้างมือให้
มานี่
แต่เฮาตากฝนเป็นหยังเนาะบ่ใหญ่บ่ตากฝน
เดี๋ยวไปเอาน้ำล้างมือให้มือเหนียว
ฝนตกบ่อยากให้ขี่รถว่าซั่นเถาะบ่แม่นว่าเจ้าของตากฝนใดว่าฝนมันบ่เห็นหุง
แม่น แม่นฝนบ่ โอ้ยรถมอเตอร์ไซค์เฮาจอดนี่แหละจอดนำสละลอยแล้วเฮา
คันมอเตอร์ไซค์นี่กะว่าตกจอดเลยรถใหญ่ก็ช่างก็ตกแห้ง
อืม
บ่ต้องขี่ฟ้า
กินนี่มดมันสิมา
บ่มาดอกเพิ่นมาแต่ใดแนมบ่มีพ่อบ่ได้เปื้อนหม้องนอนดอกพ่อ
มาหรอกพ่อ
บ่มีหยังบ่มีหยัง
ตากูแฮงบ่เห็น
อยากสิไปเฮือนยายจิ๋มก็ว่าได้ไปอยู่
เดี๋ยว อืม
นะแปลงให้ไปเฮือนจ้ะ
อืม
เราหันแล้วท่าขาแล้วนำขาออกว่า
แบ่งหยัง
ค่ะ
แป้งแค่
แป้งท่าแป้งแค่แป้งอันนี้
แป้งละซัง ใส่แป้งตัวอื่นบ่ได้ดอกมันยามมันแห้งยามมันอันนี้
ก็ อันนี้เอาแค่นี้
เราเคยซื้อแป้งตัวหนึ่ง
เราก็ซื้อแค่มาให้ ตลอด
บ่เราเคยซื้อแป้งอีกตัวหนึ่งมันแห้งมันเราไปทาแล้วมันลอก
เพราะว่าต้องเอาแป้งเล็กหน่อย
มันใหม่มันใหม่ผู้เฒ่ามันใหม่ผิวหนัง
ผิวเราบ้าง
มัน
แบ่งเด็กหน่อยเนาะ
เออเออ มันถูกแสบว่าหั่นคือส่งเปื่อยออกแล้วเราห้อยว่ามันบ่แม่นแล้วแต่
มัน
แม่น
พอแล้วมันเจ็บ
มันร้อน
มันร้อนเนาะ
มันร้อนแรง
มันลวกเดี๋ยวมันแสบ
แป้ง
นางกระดุงเราคือให้เราก็เอาแป้งเล็กน้อยคือกัน
อืม
บัดนี้ของลุงหมดแล้วเฮามาซื้อให้เฮาก็เอาแป้งเล็กน้อยคือกันบ่ย้านเราทาแป้งอื่นย้านเราเป็นเบิ่งแต่แป้งเย็นก็บ่
แป้งเย็นน่ะมันแสบ
เอามาให้เป็นหยัง
เคยซื้อเคยทาให้น่ะมันแสบมันเปื่อย
หนังแล้วก็หลอกอยู่
ตัวก็ลองเอาแป้งเย็นใส่ตอนแรกมันก็ออกปุ๊บมันก็ เย็นอยู่แต่มันอันนี้
บัดนี้ เย็นหนังหลอกอยู่บ้านแบบมันร้อนเออเฮาย้านจั่งซั้นล่ะ
หนังลอกหนังลอกมันร้อน อืม
ไม้ถือผ้าเขาได้
ลางเทื่อเราก็ถามอยู่เทื่อเราก็ถามว่ามันร้อนแป้งเย็นบ่มี
ไม้ยายมาเล่นไม้มันสิถือผ้าเขาความ
ผมตรวจว่าเรียนไม่มั้ง
ทาบ่ได้ดอกเพราะแป้งเย็นมันแห้งก็เลยว่า
อ๋อ ตัวมีเวียกไปไสอยู่บ่นี่หรือบ่มีก็อยู่นี่ก็อยู่กับมึงแค่นี้เห็นบ่
ฮะ เออบ่ได้ไปไสดอกเฮาอาบน้ำให้เลาแล้วซุมื้อเฮาก็เมื่อหุงข้าวเฮ็ดกินดิ
อ๋อ
แล้วมาค่ำเฮาก็เอามาให้เลากิน
อืมอืม
ข้าวเฮ็ดกินก็เฮ็ดให้พ่อก่อนเฮาก็จั่งเฮ็ดให้เด็กน้อย
อืม
เขาจะไม่ได้
มันอันนี้แล้วนี่มันสิ4 โมงโอ้ยมัน4 โมงแล้ว
ยามมื้อเช้าเฮาก็เฮ็ดให้เลาแล้วเฮาก็จั่งหลายมันแฮ่งแต่ไกล
เขาเมื่อมันทำทางลงยังไง
ไปเดี๋ยวเมื่อก่อนพ่อ
เออไปไปไป
อืมอืมอยู่ดีมีแฮง
แป๊บหน่อยแป๊บมันมืด
อืมอืมอืม
เจริญเจริญเด้อพ่อได้เพิ่งพาอาศัย
เออแถวเอ้ย
อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขความเจริญน้องเอ้ยสุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
คันนี้ก็มา
อยู่ดีมีแรง
ทางก่อน
เลี้ยวเฮือนเลี้ยวซ่านแน่รถ
ไปคอยมา
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่